สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารับชมเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่น 4 ปี 05 สำหรับเหรียญนี้นะครับจะเป็นพิมพ์ช้างป้องนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองแจกกรรมการนะครับ พบเจอน้อยนะครับ ต้องพูดก่อนนะครับว่าพิมพ์ช้างป้องก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปอีกนะครับ ตำหนิอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ เหรียญนี้จะเป็นพิมพ์ช้างป้องที่จะมีเม็ดผดเม็ดกากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดนะครับว่าพิมพ์ช้างป้องจะเหมือนกัน หมดนะครับ จะมีรายละเอียดที่มีรายละเอียดมีตำหนิที่แตกต่างกันไป อีกนะครับ เน้นนะครับเราจะเน้นดูธรรมชาติของเหรียญแท้นะครับ พิมพ์ทรงจำลักษณะพิมพ์ทรงใบหน้า นะครับ แม่นๆนะครับ เนื้อหาความแห้งของผิวนะครับ อายุพระนะครับ พิจารณาองค์รวมนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในการพิจารณาเหรียญแท้นะครับ อยากเน้นองค์รวมของเหรียญแท้นะครับ เพราะถ้าเรา เข้าใจในธรรมชาติของเหรียญแท้แล้ว เราก็จะดูเหรียญแท้ได้ ทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญที่เป็นเหรียญแท้นะครับ ไม่เน้น ก็คือตำหนิก็ยังเน้นอยู่นะครับ แต่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนของถึงแม้จะเป็นพิมพ์ช้างป้องเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดู ภาพรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็จะมีช้างนะครับ อยู่ด้านข้าง สองข้าง ชื่อหลวงปู่ทวดนะครับพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ทิม โอเคครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะดูนะครับ ให้เน้นนะครับ เหรียญจะต้องไม่บวมนะครับ นี่คือปัจจัยหลักๆ ปัจจัยแรกเลยนะครับ ธรรมชาติการดูเหรียญต้องไม่บวมนะครับ ถ้า คนที่ยังไม่ชำนาญนะครับ หลักการง่ายๆคือตะแคงดูนะครับ จะเห็นขอบเหรียญนะครับ ไม่มีอะไรบวมออกมา จนผิดสังเกตนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับ นี่คือจุดแรกๆที่เราต้องพิจารณาก่อนเลยนะครับสำหรับการหยิบเหรียญขึ้นมาปุ๊บ ต้องดูว่าเหรียญไม่บวมนะครับ ต่อมานะครับ พิมพ์ช้างป้องดูยังไงนะครับ ช้างป้อง เรามาดูสังเกตกันที่งวงช้างนะครับ จะมีเม็ดนะครับ เป็นป้องๆนะครับ เป็นเม็ดป้องๆ ถึงเป็นจุดที่ทำให้เรียกพิมพ์นี้ว่าพิมพ์ช้างป้องนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่สภาพใช้นะครับ รายละเอียดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่ถ้ามองดีๆนะครับ ยังสังเกตเห็นนะครับ ตรงบริเวณงวงช้างนะครับ ยังเห็นเป็นลักษณะเป็นป้องๆอยู่นะครับ เพราะบริเวณนี้จะมีความคมชัดนะครับ ถ้าเหรียญในเหรียญ สภาพดีๆนะครับก็จะเห็นเป็นป้องเป็นเม็ดๆชัดเจนเลยนะครับ แต่อันนี้รู้สึก ในเหรียญแท้เราก็ยังเห็นอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นป้องๆ ที่บริเวณงวงช้างนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับว่าเหรียญนี้ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าทำไมถึงไม่มีหูเหรียญนะครับจริงๆเหรียญนี้มีหูเหรียญนะครับ แต่ว่าเนื่องจากนะครับ ช่างเลี่ยมในยุคนั้นนะครับ นิยมที่จะตัดหูเหรียญออกนะครับเพื่อจะง่ายในการทำงานนะครับตัดหูเหรียญออกเพื่อจะง่ายในการทำงานแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลเวลา เก็บงานเรียบร้อยแล้ว เก็บงานเสร็จนะครับจะออกมาสวยงามเรียบร้อยนะครับเพราะว่าไม่มีหูตรงนี้นะครับ แล้วในยุคนั้นนะครับสำหรับเจ้าของเหรียญ ก็จะอยากให้เลี่ยมออกมาสวยนะครับไม่ได้ เน้นว่าจะเก็บสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ได้เน้นราคาในอนาคตนะครับก็เลยนิยมที่จะตัดหูเหรียญ ตรงช่วงนี้ไปนะครับเพราะช่างเขาบอกจะได้ทำงานง่ายออกมาสวยนะครับ ลักษณะก็จะเห็นนะครับว่าเป็นผิวทองแดงที่เปิดนะครับถ้าเป็นกระไหลทองก็จะเห็นชัดเลยแล้วก็จะมีการแต่งหูนะครับ ให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยขอบตัดตรงบริเวณนี้ก็เลยอาจจะหายไปนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเหรียญนี้มีหูเหรียญนะครับ แต่ถูกตัดไปนะครับ ต่อมานะครับ เราให้มาสังเกตนะครับ ตรงบริเวณขอบเหรียญนะครับเม็ดไข่ปลานะครับ นี่นะครับเม็ดไข่ปลานะครับบริเวณ ขอบเหรียญนะครับจะมีเม็ดไข่ปลาเล็กๆเรียงอยู่เต็มเลยนะครับ <coughs> เม็ดไข่ปลานะครับ จะมีลักษณะคมนะครับ เล็กๆนะครับเม็ดเล็กนะครับคม มีล้มบ้างนะครับเป็นธรรมชาติ คมๆล้มบ้างเป็นธรรมชาตินะครับนี่นะครับ เม็ดไข่ปลาแต่ในเม็ดที่คมชัดนะครับที่ไม่ล้ม จะสังเกตเห็นเลยว่ามีมิติความคมที่ เป็นมิติมากนะครับคมชัดเลย เม็ดที่ล้มก็มีนะครับเนื่องจากธรรมชาติในการปั๊มนะครับ แต่ถ้าสังเกตเม็ดที่ไม่ได้ล้มนะครับจะเห็นความคมชัดเนี่ยนะครับ จะมีมิติแยกออกมาจากตัวเหรียญชัดเจนเลยนะครับ นะครับ สังเกตจุดต่อมานะครับ ขอบเหรียญด้านในนะครับ สันไม่ได้ตั้งจนสูงมากนะครับแต่จะสังเกตความคมของขอบเหรียญด้านในนะครับว่าตั้งเป็นสันคมนะครับ ขอบเหรียญด้านในนะครับ นี่นะครับ เป็นสันคมเลย ไม่ล้มนะครับไม่บี้แบน เน้นดูธรรมชาตินะครับนี่นะครับ จะมีเนื้อเกินเนื้อวิ่ง เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับพวกเส้นเสี้ยนเส้นเกินจะมีลักษณะคมนะครับ ไม่ได้มีลักษณะของการถอดถ้าถอดจะเบลอบวม ต่อมานะครับมาดูที่ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญจะมีลักษณะเรียบตึงนะครับ แต่จะมีเส้นวิ่งนะครับเส้นวิ่งเส้นรัศมีของแรงกระแทกนะครับ กระจายอยู่ทั่วบริเวณพื้นเหรียญนะครับ ผิวเป็นผิวกระไหลทองนะครับ ผิวลักษณะนี้คือแห้ง ถึงยุคนะครับเนี่ยครับ ผิวเดิมๆแห้งๆเลย แล้วจะเห็นเส้น วิ่งนะครับเป็นเส้นแรงกระแทกของเหรียญนะครับ อาจจะสังเกตได้ยากนิดนึงเพราะว่าลงกระไหลทองนะครับ รายละเอียดอาจจะแต่ยังมองเห็นได้นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ จะสังเกตเห็นตัวยันนะครับที่ใกล้กับบริเวณศีรษะ ด้านบนของหลวงปู่นะครับ จะมีลักษณะเป็น ลักษณะเหมือนขยื่นนะครับเป็นเนื้อเกินนะครับให้สังเกตตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดตำหนิ สำหรับพิมพ์นี้ที่พบเจอนะครับ บริเวณยันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ยนะครับ ขยื่นนะครับเป็นเนื้อเกินซ้อนอยู่ พบเจอใน พิมพ์นี้นะครับหลายๆเหรียญนะครับจะมีลักษณะนี้ เป็นหนึ่งจุด ที่ไว้พิจารณาได้นะครับ ต่อมานะครับ สังเกตที่ตัวยันนะครับจะคมๆนะครับมีขยื่นบ้างอันนี้เป็นจุดพิจารณาครับ ช้างครับก็มีความคมนะครับในรายละเอียด ตัวของช้างนะครับ ตัวหนังสือนะครับคมเป็นแท่ง เนี่ยครับคมเป็นแท่งมีมิติเป็นมิติเลย ถึงแม้สภาพใช้นะครับ ตื้นลงไปบ้างแต่ก็ยังมีความคมสังเกตนะครับ ไม้ม้วนอย่างเงี้ยครับเป็นสันแท่งคมเลยนะครับ ยังมีความคมของตัวหนังสือนะครับที่หลุดออกมาจากตัวเหรียญ ไม่ได้เป็นลักษณะถอดนะครับ และบริเวณแถวตัวหนังสือก็จะเห็นเส้นรัศมีแรงกระแทกวิ่งคมๆ กลับมาดูที่ใบหน้าของปู่อีกทีนะครับ รายละเอียดความคมนะครับ ดวงตานะครับ จะลึกลงไปนะครับ สังเกตความคมของดวงตานะครับ จะไม่เห็นเม็ดตาชัดเจนซะทีเดียวนะครับ แต่จะเน้นดวงตาที่ลึกลงไปนะครับ มีความลึกอยู่ ดวงตาจะบางๆ เห็นเม็ดตาบางๆนะครับ แต่ขอบดวงตาจะลึกมากนะครับ ใบหน้านะครับเนี่ยครับ ขอบแรงกระแทกนะครับ ความคมรอยบุ๋มใบหน้าลึก ตื้นลึก สังเกตบริเวณ ช่วงไหล่นะครับ ตรงช่วงแถวไหปลาร้าเนี่ยนะครับ จะมีเส้นวิ่งนะครับ เส้นวิ่ง รายละเอียดเล็กๆบางๆ เป็นรายละเอียดธรรมชาติของเหรียญเลยครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะวิ่ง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  พิจารณาโดยรวมเนี่ยครับ ลึกๆลึกนะครับ มีความคมชัดนะครับ ลายจีวรลึกเลยนะครับ สภาพใช้ด้านบน แต่ว่าด้านล่างก็ยังลึก ซอกแขนนะครับ ร่องแขน ใช้จีวรบริเวณนี้คมๆนะครับ แหลมๆ นี่นะครับ คมชัด ติดคมชัด นี่นะครับ คมชัด นิ้วเท้านะครับ โปนออกมาชัดเลย คมชัดนะครับ ผิวกระไหล่แห้งๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือมีการซ้อนนะครับ เป็นธรรมชาติ ด้านหน้านะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ เราพลิกดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ จุดสังเกตนะครับ เราให้สังเกตบริเวณนี้นะครับ ถ้ามีหูเหรียญอยู่ เราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าจะเป็นเส้นแบ่งระหว่าง หูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับ จะเป็นร่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะคมๆลึกลงไปเลย สังเกตชัดๆ เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ร่องจะเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสังเกตนะครับ ถ้ามีหูเหรียญจะหูเหรียญจะอยู่ด้านบนนะครับ ชัดนะครับ ขอบนะครับ สภาพใช้นะครับ แต่ยังมีความคมนะครับ เป็นสันที่แบ่งชัดเจนอยู่นะครับ นี่นะครับ ยังเห็นได้ถึงความคมนะครับ แยกชั้น จะมีเม็ดอยู่ติดอยู่บริเวณขอบด้านในครับ เม็ดผด เพราะว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญที่มีผด หรือบางคนเรียกว่ามีกากนะครับ ตัวหนังสือนะครับ สภาพใช้นะครับ แต่ก็ยังมีความคมนะครับ จะเห็นมิติความคมของตัวหนังสือที่นูนออกมาชัดเจนนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญ ผิวเปิดลักษณะนี้นะครับ เห็นทองแดงเป็นจ้ำๆนะครับ จะมีอยู่ในเหรียญแท้นะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญยังมีความเรียบตึงนะครับแต่เหรียญนี้นะครับให้สังเกตนะครับจะมีเม็ดผดเม็ดกากขึ้นอยู่นะครับนี่นะครับจะมีเม็ดผดกระจายอยู่ทั่ว สำหรับเหรียญที่เป็น พิมพ์ ช้างป้องนะครับ ด้านหลัง จะมีเม็ดผด แต่ไม่ใช่ทุกเหรียญนะครับจะเป็นเฉพาะเหรียญนี้นะครับเป็นช้างป้องมีผดนะครับเป็นผดเป็นเม็ดกากนะครับ กระจายอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ชัดว่ากระจายอยู่ทั่วเหรียญนะครับบางจุดก็จะ เนี่ยนะครับจะมีเม็ดผดกระจายอยู่ เป็นธรรมชาติของ เหรียญนี้บล็อกนี้พิมพ์เนี่ยครับเม็ดผดกระจายอยู่ ผิวก็ไหลแห้งๆนะครับ ผิวเปิดลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่าเนื้อทองแดงลักษณะเหรียญแท้ครับ เป็นจ้ำๆนะครับ เหรียญแท้ดวงตานะครับยังมีความลึกอยู่นะครับเม็ดตา หลวงปู่ทิมนะครับ เส้นร่องปากนะครับร่องแก้ม ริมฝีปากนะครับมีความลึกนะครับมีมิติ จีวรนะครับขนาดสึกแล้วก็ยังเห็นร่องแบ่งชัดเจนนะครับชัด ตัวยันคมชัดนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเป็นแท่งนะครับ นี่คมชัดมีเม็ดผดกระจายอยู่ทั่วเม็ดผดเม็ดกา พระครูนะครับสระอูชนขอบนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ สระอูชนขอบเป็นธรรมชาติ แบ่งแยกนะครับชัดเจน ไม่ได้กลืนเป็นเนื้อเดียวนะครับชนแบบเป็นมิตินะครับ ถอดมาจะเป็นอีกแบบหนึ่งลักษณะ จริงๆถ้าสภาพสวยๆจะมีเส้นสายฝนวิ่ง กระจายทั่วเหรียญนะครับ ลักษณะโดยรวมด้านหลังประมาณนี้นะครับรายละเอียด เรามาดูขอบตัดตัวตัดกันนะครับ เนี่ยครับลักษณะ ฟันเฟืองในการตัดนะครับฟัน เป็นลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างจะตัด ขาดนะครับแต่ก็มี ในหลายๆเหรียญนะครับ ก็จะมีตัดฉีกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าอาจจะเป็นปั๊มแรกๆใบตัดยังคมอยู่นะครับแต่ให้จำลักษณะฟันเฟืองเป็นลักษณะใกล้เคียงกันนะครับเป็นอย่างนี้ นี่นะครับลักษณะ ฟันตัวตัดนะครับ สีของฟันตัวตัด ด้านหน้านะครับ เนี่ยครับ ฟันตัวตัด จะมีแบ่งขอบ บังคับพิมพ์ ภาพรวม นะครับเหรียญไม่บวมตัวหนังสือคมชัดก็เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณาด้านหน้านะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับหลวงปู่ทวดรุ่น4นะครับพิมพ์ช้างป้องนะครับ ละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ